เอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ สอง สาม สี่ กันแล้วนะครับผมเชดโดอย่างกับเซียเลียงโต๊ดวันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันครับคุณผู้ชมเฮ้ยผมสิต้องเป็นคนถามเฮ้ยต้องตอบเฮ้ยต้องบอกหยอดไปหนึ่งดอกครับผมวันนี้ผมก็จะมาแต่งรถใหม่อีกหนึ่งคันเป็นรถที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามาใหม่หลายคนก็เชียร์ Tempesta คันนี้อยู่นะครับผมแต่รถที่ผมจะมาแต่งมันสามารถแต่งได้หลากหลายกว่ารถคันธรรมดาแบบนี้เพราะมันเป็นรถเบนนี่นั่นเองแต่คันนี้ราคาไม่แพงนะบอกเลยนี่เลยคันนี้เลยเดี๋ยวปวดฉี่ Specter ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น ตีไป หกแสน เลยกันแล้วกันแต่ราคาอัปเกรดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเสียมากหรือเสียน้อยแต่ส่วนใหญ่เสียมากครับผม รถคันนี้มันก็มีต้นแบบมาจากรถ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจมส์บอนด์นั่นเองนะครับผมตามนั้นเลยพอเราอัปเกรดก็จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่โคตรสวยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันเลยดีกว่า
What are we doing today?
มาแล้วมาแล้วจัดไปอย่างแรกก็คือการอัปเกรดเลยครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นั่นเองนะครับผมเอาล่ะจัดไปเลยสิครับรออะไร จัดไปเต็มเหนียวไม่ฮีก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมมากนักเอาล่ะต่อมาก็ armor นะครับ ห้าหมื่น จัดเต็มไปเลยคันนี้ต่อมาเบรกเบรกรถแข่งนะครับ สามหมื่นห้าพัน จัดไปกันแบบเร็วๆ bumper หน้า ด้านหน้าครับผมโอ้โหด้านหน้ามีแบบไหนสวยเราต้องเลือกอันที่เป็นคาร์บอนด้วยนะครับคุณผู้ชมแบบไหนคาร์บอนอยู่ไหนอ้าวหมดแล้วเหรอไม่มีบอกนะครับว่าตัวไหนเป็นคาร์บอนผมว่าตัวนี้เลยตัวสุดท้ายนะครับผม หมื่นหกพัน จัดไปเลยเอาเซต่อมาด้านหลังครับผมด้านหลังมีแบบไหนโอ้โหด้านหลังโอ้โหเช็ดเค อย่างกับจะไปเกี่ยวข้าวแหมรถไถหรือยังไง เหมือนรถไถเลยนะครับผมมันมีแบบนี้นี่เลยคาร์บอนครับ หมื่นห้าพัน จะได้ทำให้รถเราแรงขึ้นด้วยต่อมาคืออะไรครับผมอันนี้ โอ้โห เป็นซุ้มล้อนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ก็ทุเรศนะครับผม <laughs> ผมไม่ติดแน่นอนเอาว่ะ แบบนี้มันก็ไม่ค่อยสวยนะครับผมเราแต่งเบื่อแล้วสกายไลน์เราก็เมเพราะฉะนั้นผมขอเอาเป็นแบบนี้เลย จัดไปเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต่อไปก็ Engine นะครับผมนี่เรามาจูนความเร็วกันหน่อยจัดไปเลเวลสี่ สามหมื่นสามพัน ครับ ต่อมา อะไรวะ เดี๋ยวนะเหมือนว่าจะเป็นท่อนะครับผมโอ้โห เชด แบบนี้ก็สวยใช้ได้เลยไม่ธรรมดานะครับ แบบนี้ท่อคู่นะครับเหมือนว่าจะเป็นซ้ายขวาด้วยผมขอแบบนี้กันแล้วกัน เก้าพัน นะครับผมสวยงาม เสียงแต่เหมือนเดิมครับจัดไปฮาโลวีนสี่หมื่นแพงจริงๆไม่ลดบ้างเลยหรือยังไง ต่อมาเป็นนี่เลยภายในครับผมมาดูกันว่ามีแบบไหนให้เราได้เลือกใช้บ้างมาดูครับผมโอ้โห ผมคงจะต้องเลือกเป็นแบบนี้นะครับผม คาร์บอน dash สามหมื่นสี่พัน นี่เลย คาร์บอนออกแนว Kevlar ครับผม ต่อไปก็น่าจะเป็นหน้าปัดใช่ไหมจำได้ โอเค นี่แหละเข็มไมล์มาแล้ว หน้าปัดแบบดิจิตอลอีกเช่นเคยครับผม น่าจะต้องเอาเป็นแบบสุดท้ายครับผม เอ็ม เค สาม จัดไป มาที่ประตูครับผม โอ้โห ประตูแต่งได้แค่นี้เองเหรอ แม่ เฮ้ย แบบเดิมดีกว่าครับผม จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ ต่อมาก็เบาะครับผม เบาะแบบไหนดี เอาแบบนี้กันแล้วกัน คาร์บอน หนึ่งหมื่นสี่พัน นี่จัดไป ต่อมาก็พวงมาลัย พวงมาลัยแบบไหนสวย สำหรับพวงมาลัยผมก็ขอเป็นแบบนี้กันแล้วกัน ลอรี่เบสิกครับผม สองหมื่นสองพัน เอาละสวยงาม ต่อมาก็ไฟหน้าปัดนะครับผม ไฟหน้าปัดเอาแบบสีไหนดี สีขาวอีกเช่นเคยครับผม สี่ร้อย จะได้มองเห็นหน้าปัด ส่วนสุดท้ายก็น่าจะเป็น roll bar หรือเปล่า roll bar ครับผม อันสุดท้ายไปเลยครับคุณผู้ชม สวยงาม เอาละ ต่อไปก็สีไฟนะครับ ไฟหน้าซีนอนจัดไป ไฟใต้ท้องจัดไป สามหมื่น อีกเช่นเคยครับผม ต่อมาก็สีไฟเอาไว้ที่หลังก็แล้วกัน มาที่พระเอกของรถคันนี้เลยครับผม ก็คือลายนั่นเอง โอ้โห มาแล้วจ้า มาแล้ว สิ่งที่ผมรอคอย ลายนั่นเอง โอ้โห แบบนี้ สีขาวตัดกับสีเหลือง ไม่ธรรมดา แต่ผมคงไม่เอา แหม่ แล้วจะพูดทำไม เลือกไปก่อนครับผม แบบไหนดี อู้ แบบนี้ก็สวยนะครับคุณผู้ชม แต่เหมือนว่าซุ้มล้อของเรามันจะบังลายไปนิดนึง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนออกก็ได้ โอ้โห ลายนี้ก็สวยว่ะเฮ้ย เดี๋ยวขอดูแบบชัดๆก่อน แม่ ใช้ได้ว่ะ เอาเลยแล้วกันครับผม นี่เลย สามหมื่นเก้าพัน เกือบ สี่หมื่น ใช้ได้ครับ ใช้ได้ สีนี่แป๋นเลยครับผม ต่อมาก็เราทำแล้วนะครับประกัน ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนก็ต้องเอาป้ายทะเบียนสีขาวนี่แหละ เปลี่ยนบ้างนะครับ สีดำแต่งบ่อยแล้ว ป้ายทะเบียนไปแล้วอย่างต่อไปก็เป็นสีนะครับผม เป็นนางเอกอีกตัวเลย จัดไป มาดูซิว่ามีสีไหนให้เราได้เลือกใช้ โอ้โห สีดำกับลายนี้ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับผม แต่ผมขอหาก่อน สีไหนถูกใจ สำหรับคันนี้ผมก็คิดไว้แล้วนะครับ ว่าจะแต่งเป็นสีไหน เดี๋ยวขอหาสีที่ผมอยากแต่งก่อน อยู่ไหนวะ นี่เลยนะครับผม Galaxy Blue จัดไป พันหกร้อย มา สวยไหมโอ้โห ผมสวยอยู่คนเดียวอีกแล้ว ใช้ได้นะครับสีนี้ มาเท่เลย ต่อไปก็สีที่สองครับผม เป็นสีส่วนไหนเอ่ย นี่นะครับเป็นสีซุ้มล้อผมว่าเอาซุ้มล้อออกจะดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปเอาออกทีหลังกันแล้วกันสีต่อไปก็น่าจะเป็นสีภายในหรือเปล่าชัดเจนครับผมเป็นสีภายในแน่นอนสีภายในกับสี roll bar สีประตูด้วยนะครับผมเอาแบบไหนดีเดี๋ยวนะรถเราเป็นสี Galaxy Blue นะครับผมมีสีไหนน่าสนใจ Galaxy Blue ก็เดี๋ยวนะมันก็จะมืดเกินไปเดี๋ยวขอหาก่อน แบบไหนสวยเฮ้ยเดี๋ยว Chocolate Brown โอ้โหกำลังหิวเลยจัดไป สี่พันห้าร้อย มาต่อกันที่สเกิร์ตครับผมสเกิร์ตมีแบบไหนโอ้โห แบบนี้สวยใช้ได้ แปดพัน เดี๋ยวเล็งไว้ก่อนครับผมแบบนี้ก็ไม่เท่าไหร่ โอ้ แบบนี้สวยกว่าเยอะแต่เดี๋ยวก่อนนะเอาแบบ เล็กๆดีกว่านะครับผมขอเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนี่แหละจัดไป แปดพัน หมดหรือยังยังครับผมมีสปอยเลอร์ด้วยคุณผู้ชมว้าวสปอยเลอร์แบบไหนแบบนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับแบบใหญ่ๆผมขอเป็นนี่เลย หนึ่งหมื่น ครับผมหนึ่งหมื่นถ้วนสวยงามหมดหรือยังยังครับผมมาที่โหลดต่ำครับ สี่พัน โหลดให้สุดโหลดให้ติดพื้นไปเลยเอาให้ช่วงล่างพังกระจายไปเลยครับผมมาที่ระบบเกียร์ สี่หมื่น เงินเหลือพอๆครับผมพอแน่นอนเทอร์โบ ห้าหมื่น จัดเต็มไปเลย ต่อมาก็มาที่ล้อสำหรับรถคันนี้ผมก็ขอมาดูสปอร์ตก่อนกันแล้วกันมีล้อแบบไหนน่าสนใจบ้างไปครับผมเลื่อนลงมาสุดท้ายเลย ดูก่อนดูก่อนอันไหนน่าสนใจเฮ้ย แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับผม S Laser จัดไปเลย เก้าพันห้าร้อย ไม่รีรอครับไม่รอช้า ต่อไปก็มาแต่งสีล้อกันก่อนโอ้โหสีล้อสีดำก็ค่อนข้างจะเท่นะครับผม carbon black เฮ้ยต้องคาร์บอนอยู่แล้วรถจะได้เบาเยี่ยมแม่อัปเกรดเข้ามาเยอะเลยคันนี้จัดไป มาที่นี่เลยตัวอักษรกับยางครับผมกันกระสุนด้วย สองหมื่นห้าพัน หมดหรือยังยังครับผมสีควันสีควันนี่เอาเป็นสี black กันแล้วกันครับผมเฮ้ยเดี๋ยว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  สีน้ำตาลครับผมมาใหม่ด้วยเอาจัดไปโอ้โห แต่งแหลกลานครับผมไม่เปลืองเงินกันบ้างเลย หมดหรือยังยังไม่หมดถามตลอดเลยหมดหรือยังมันก็ยังไม่หมดนะครับ หมดหรือยังอ่ายังไม่หมดครับผมเหลือไฟใต้ท้องไฟใต้ท้องนี่เอาเป็นแบบไหนเดเจอแล้วครับผมนี่เลย black light หนึ่งหมื่นเยี่ยมผมก็ขอมาเอาซุ้มล้อออกก่อนกันแล้วกันเก้าร้อยแบบ smooth smooth นะครับผมไม่ใช่สมูทตี้นะแม่เอาละไปครับผมเตรียมตัวไป test กันเลย มาดูกันครับว่าตอนแต่งเสร็จจะสวยขนาดไหน ตอนนี้รถก็จอดอยู่ตรงหน้าของเราแล้ว นี่เลย เป็นไง สวยงามใช่ไหมล่ะ แม่ผมสวยคนเดียวอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับผม นี่เลย รอบๆจะสวยงามขนาดไหน ส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับผม ชอบตรงลายมันนี่แหละ แล้วดูครับผม ด้านท้าย ด้านท้ายโคตรเท่ โคตรชอบเลย นี่ ลายนี่เอาใจผมไปเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอาเจ้าคันนี้ไปป่วนกันหน่อยดีกว่า ไปดูกันครับว่าจะไปป่วนกันที่ไหน เดี๋ยวพี่ ผมทำอะไรผิด เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันยิงเราเฉยเลย แค่จอดรถเฉยๆ ยิงผมทำไมวะเนี่ย แม่เล่นกับผมเหรอ จะเล่นกับผมใช่ไหม เอามาสิ มาสิ เอาสวัสดีปีใหม่นี่ ปีใหม่ เอาเจอ เจอไปสิ โอ้โห เอาขวางทาง เฮ้ย มันไม่ตาย มันไม่ตาย มันต้องตาย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหน ยังไหน ตรงไหนรอด ตรงไหนยังรอด เฮ้ย มันวิ่งไปไหนแล้ว เอา นอนตายอยู่กลางถนน นอนตายไปซะ เอาซิ โอเคครับผม โอ้โห โอ้โห นั่นไงว่าแล้วโดนชนจนได้ เฮ้ย ตำรวจก็มาว่ะ ตำรวจก็มา สวัสดีปีใหม่ครับผม คุณตำรวจ ไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว อะไรวะ จอดรถข้างทางก็ผิด มาเว้ย มาเว้ย ไหนไหน ทหารคนไหนแอบเล่นไพ่ เดี๋ยวสั่งนายพลซ่อมซะเลย โอเค แม่ จังหวะนี้นายพลคงไม่ฟังเราแล้วล่ะ นายพลคงไล่ตูดเราแน่นอนตอนนี้ เฮ้ย ทำไมมันเงียบเหลือเกินน่ะ มาไล่ผมหน่อยซิ มันเหงานะเนี่ย มันเหงานะ เข้าใจหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ บินได้ครับผม โอ้โห <laughs> บินไปดิ แม่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวแดงนี่เพียบเลย แถวนี้ผมจำได้ว่า เฮ้ย ตรงนี้ เอาว่ะ เฮ้ย โอ้โห ทหารเพียบเลย คงไม่ไหวนะครับ ถ้าจะมาขึ้นเครื่องบินตรงนี้ ผมจำได้ว่าตรงนี้ นี่ไง นี่เลย เฮ้ย ทหาร ทหารใจเย็น ทหาร ทหารใจเย็นๆ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน โอ้โห เสียท่าจนได้ เวรกรรมนะครับ คุณผู้ชม เราอยู่นี่ แต่ทำไมรถเราถึงอยู่นี่ โอ้โห ชัดเจน โดนตำรวจยึดแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราสามารถเอารถมาทิ้งได้นะครับผม วันไหนเบื่อๆแล้วก็แนะนำตรงนี้เลย ทิ้งยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาที่ตั้งตัวมาก่อนนะครับผม เอาละไปเลย ไปด้วยความเร็วสูงนะครับผม ทางอยู่ไหน อยู่ข้างหน้า เอาจัดไป นี่ กระโดดลงเลยครับผม ทิ้งตัว มา ทิ้งทั้งคน ทิ้งทั้งรถนะครับ จังหวะนี้ แล้วยังไง ว่ายกลับสิครับผม ทิ้งเองก็ต้องว่ายกลับเองครับ คุณผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุด จุด จุดตรงไหนบนฟ้าแล้วกันนะครับผม ไม่รู้พิกัดเหมือนกัน ก็แล้วแต่เลยว่าแต่ละคนจะไปจุดไหน แต่ผมมาตรงจุดนี้ครับผม เอาล่ะ กระโดดตามรถเราไปเลย นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างล่างมันคุกไม่ใช่เหรอ แต่สงสัยว่ารถเราคงไม่ลงกลางคุกหรอกนะ เอาล่ะ มันเป๋ไปแล้วครับผม สรุปแล้วมันลงตรงคุกจริงๆด้วยครับคุณผู้ชม แล้วดูท่าของเรา โอ้โห อย่างกับกบกระโดด เอาล่ะ มาแล้วจ้า ผมขอตัวไปเอารถก่อน โอ้โห ตอนนี้สี่ดาวเลยครับผม นั่นไงรถ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้ย โดนกระหน่ำยิง เป็นไงกันบ้างผู้คุม สบายดีหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหลังมันคุ้นๆนะครับผม แต่สงสัยว่าคงจะไม่ใช่ของเราหรอกนะ โอเค แม่สบายใจเฉิบเลยจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ใช่ยังไง นี่ ต่อยไปเลยมือลั่น นี่ จัดไป หลับไปสิ โอ้โห เอาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อน เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ